สวัสดีค่ะ สวัสดีที่ประเทศอินเดียค่ะ พบกันเช่นเคยกับสถานีอินเดียนะคะ ที่นี่รัฐอันธรประเทศอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศอินเดียค่ะ เจอกันยามเช้านะคะ วันนี้หมอกนี่เต็มไปตลาดนะคะ วันนี้ไปตลาดแต่วันนี้นี่ไม่ได้ไปตลาดปลานะคะ เพราะว่าเอ่อได้ข่าวว่าตลาดปลาปิดนะคะ นี่ก็เลยเอ่อไปแค่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ วันนี้นะไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็นี่จะอ้อมไปทางถนนเอ่อสายสายอีกสายหนึ่งนะคะ กับที่นีเดินทางประจำเนาะสายนั้นนะคะ คือจะมีของขายข้างทางอะไรอย่างเงี้ยของชาวบ้านอะไรแบบนี้นะคะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะคะ ตอนนี้นะคะมาดูเอ่อบรรยากาศยามเช้าของเราก่อนดีกว่านะคะ วันนี้นะคะนี่ไปตลาดเอ่อนี่เลือกเส้นทางในหมู่บ้านนะคะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะผ่านไปนะคะอ่าเส้นทางสายนี้นะคะเอ่อส่วนมากเนี่ยเอ่อจะมีทุ่งนานะคะสลับกับหมู่บ้านเล็กๆอะไรประมาณเนี้ยสองข้างทางเนี่ยจะมีหมอกเต็มไปหมดเลยนะคะโอ้โฮนี่ชอบมากเลยนะบรรยากาศในช่วงนี้นะคะแต่เอ่อพอพอช่วงกลางวันนะคะกลางวันเนี่ยก็เหมือนเดิมนะคะอากาศก็ร้อนเหมือนเดิม อากาศดีก็แต่ช่วงเช้านี่แหละ ซื้อของในเมืองเสร็จแล้วนะคะ จากซูเปอร์มาร์เก็ตนะตอนนี้นี่เดินทางกลับแล้วนะคะ นี่มาเจออะไรร้านแรกเลย เจอร้านร้านข้าวโพดต้มนะคะ <laughs> แต่ว่านี่นี่นี่ซื้ออ่ะนี่ซื้อข้าวโพดดิบไปนะ เอ่อรวงละยี่สิบรูปีนะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณแปดบาทเก้าบาทเนาะ ดูหม้อต้มข้าวโพดเขานะคะเนี่ยคลาสสิกมากเลยอะ This one boy อ่ะ This one boy boy ข้าวโพดเขาก็กินได้พอดีเลยนะคะ นี่นี่เอาเอาข้าวโพดต้มดีกว่าเนาะไอ้มันจะมีข้าวโพดข้าวโพดย่างอยู่ด้วยนะคะหนูตรงนู้นข้าวโพดย่างนะแต่นี่ไม่เอาละข้าวโพดย่างเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นข้าวโพดต้มดีกว่านะ ว้าวน่ากินเลย โอเคโอเค นี่ไงว่าเขาเผาอยู่ตรงไหนนี่ไงเขาเผาอยู่ตรงนี้ไง <laughs> เขาเผาอยู่ตรงนี้นี่เอง นี่อยู่ในไฟที่ที่เขาต้มนี่แหละ อ่าโอเคโอเคโอเค ที่เขาถามนี่เมื่อกี้นะคะ มันเป็นเอ่อพริกเกลือนะคะพริกเกลือเอ่อจุ่มกับลูกมะนาวนะคะ แล้วก็ทาบนข้าวโพดเนาะอร่อยนะคะ อร่อย ข้าวโพดย่าง <laughs> อ้าวไปแล้วนะคะ ไปต่อนะเห็นได้ได้ข้าวโพดตั้งตั้งหน้ารถเลย <laughs> รถเยอะนะรถเยอะมากเส้นทางสายนี้นี่นี่คิดว่ารถจะไม่เยอะนะที่ไหนได้นะคะ K G how much
Seventy rupees kilo seventy.
Seventy กิโล
KG వంద రూపాయలు నాగాపూర్ కమలా కేజీ వంద రూపాయలు.
ร้าน ร้านเนี่ยมะขามบวบเมื่อกี้นะขายขายแพงหน่อยนะแล้วก็ส้มก็ขายกิโลละ เอ่อ ร้อยนะคะแพงแพงไปหน่อยนึงที่อื่นนะเอ่อสามโลสามโลร้อยแต่ที่นี่โลร้อย ไปต่อ เจอร้าน ขายลูกตาลนะสิบสองสิบสองลูกสิบสองเม็ดนะคะหนึ่งร้อยรูปี ไปหาลูกตาลกินดีกว่า
ఒక్కొక్కటి ఎలా వస్తుంది?
Three hundred กันอ่ะ Three hundred
మొత్తం అంటే ఇంక చెప్తారా? మొత్తం ఎన్ని డజన్లు ఉంటాయి? తగ్గించేయండి, తొంభై చేసేయండి. తొంభై చేసేయండి.
ลูกตาลนะคะนี่ซื้อสามเซตนะเซตละสิบสองเม็ดนะคะรวมทั้งหมดสามสิบหกเม็ดนะคะอ่าเป็นเงินสามร้อยรูปีคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณร้อยยี่สิบบาทประมาณนั้นนะคะ <laughs>
మూడు డజన్లు అవి.
นี่ how much นี่ Two hundred อืม นี่ใจอะ
టోటల్ ముప్పై వేసేయండి ఇంకా మూడు వందలు.
โอเค thousand three hundred
సర్లే.
<laughs> วันนี้กล้องสีไม่สวยเลยอะไม่รู้เป็นไร นั่นไงร้านผัก ซื้อมะพร้าวก่อน One one piece how much อ่ะบาบู
Twenty five thirty rupees
ตัวตี้เหรอ
cutting.
ลูกละยี่สิบห้าถึงสามสิบรูปีนะคะ บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ
గొబ్బరం ఉంటుంది మేత మొదలండి. మేము మొదటి టెంకాయలు ఎత్తలేండి, గొబ్బరం ఉంటుంది అది.
เอ่อตกลงนะคะได้ลูกละสามสิบรูปีนะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสิบ สิบสองบาทนะคะประมาณนั้นเนาะ นั่งรถมาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวพาไปดูอะไรนะ พามาดูวัดนะคะ ตรงนี้วัดเอ่อ สวยมากเลยอ่ะ เป็นวัดอะไรไม่แน่ใจนะ น้องคนขับรถของเราไม่ได้มาด้วยนะคะ เพราะว่าเขาต้องเฝ้ารถนะ เขากลัวมะพร้าวหาย <laughs> ออกมาจากวัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเอ่อเนจะพาไปตลาดปฏิปดูนะ เดี๋ยวไปดูว่าตลาดนั้นจะมีอะไรบ้างนะคะ เอ่อมาถึงตลาดปฏิปดูนะคะ คนคนละตลาดกับนี่ที่นี่ไปเมื่อคลิปคลิปที่แล้วนะ ตลาดนั้นคือตลาดเยรูซาเล็มนะคะ แต่วันนี้เป็นตลาดปฏิปดูนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าตลาดปฏิปดูจะมีอะไรบ้างนะคะ จะเหมือนเยรูซาเล็มไหมนะ ตามนี้ไปเลยค่ะ เล็กๆนะคะ ตลาดเล็กมาก แต่ว่าเออมันจะมีเอ่อถนนสายนอกนะ สายนอกฝั่งนู้นอ่ะจะมีเอ่อพวกร้านคงร้านค้าขายของอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่านี่ตลาดผัก ตลาดผักมีอยู่แค่นี้จริง ๆนะคะ ไม่ได้โม้มีอยู่แค่นี้ <laughs>
Total yellow colour come.
Total yellow color คำไปเช็ค มาหามะนาวนะมะนาว มะนาวก็แพงขึ้นละ ลูกเหลืองหมดแล้ว เด็กบอก เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คดูก่อนนะว่า สภาพไหนนะคะ
కరివేపాక టమాటా ఉల్లిపాయలు కరివేపాకు గట్ల తెచ్చి.
มะนาวไม่สวยเลยนะคะ ลูกเหลืองหมดแล้ว ก็เลยตัดสินใจว่าไม่เอาเนาะมะนาวเนาะเดี๋ยวไปดูอีกตลาดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้เด็กให้เด็กไปดูก็แล้วกันนี้น่าจะเอ่อสิ้นสุดแค่ตลาดนี้แล้วนะคะ แล้วก็เข้าโรงงานก่อน เดี๋ยวให้น้องคนขับรถเราไปดูก็แล้วกันมะนาวนี้ ได้แต่ถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วฝักยาวนี้กิโลเท่าไหร่นะเมื่อกี้บอก กิโลละสี่สิบรูปีนะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณเอ่อสิบสิบแปดบาทนะต่อหนึ่งกิโลนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ หมดแล้วเนาะ เอ่อกลับนะคะกลับ <laughs> นี่ตลาดปฏิปดูนะคะ มันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้แหละ ส่วนมากจะเป็นเอ่อถนนถนน แล้วก็สองข้างทางก็มีร้านคงร้านค้านะคะ ส่วนส่วนตลาดผักนี่เล็กนิดเดียวเองเนาะ ชุมชนไม่ใหญ่มากนะคะ ไม่ใหญ่มาก แต่ก็ เอ่อ อาหารการกินก็อุดมสมบูรณ์นะ ก็ยังมีนู่นนี่นั่นให้เอ่อเลือกซื้อได้นะคะ อยู่ได้แหละ คือเป็นตลาดเล็กๆนะคะ ตามหมู่บ้านตามชนบทอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็อยู่จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ ถึงแล้วนะคะ นี่ถึงโรงงานแล้วเนาะ นี่ต้องเข้าโรงงานแล้วนะคะ แต่น้องคนขับรถของเรานี่ยังต้องไปต่ออีกหนึ่งตลาดนะคะ เพราะว่านี่ยังไม่ได้มะนาวกลับโรงงานเลยนะคะ ตอนนี้เนาะ เอ่อ นี่หวังว่านะคะ เอ่อ ท่านผู้ชม เอ่อ จะชื่นชอบวิดีโอของนีนะคะ ที่นีได้ถ่ายทอดไปนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ นี่ก็ต้อง เอ่อ ขออภัยด้วยนะคะ สามารถ เอ่อ ติติง เอ่อ สามารถคอมเมนต์มาแนะนำได้นะคะ เอ่อ ฝากสถานีอินเดียด้วยนะคะ คลิปนี้นี้ต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ